ไม่ทันแล้วเอาไว้เลย ถ้าติดแล้วมันจะนี่
แต่ว่าจะให้มันเสมอกับยอดต้น
มันต้องสูงกว่านิดนึงเปล่า
Peekaboo
เออนั่นแหละ
ท่าอะไรคะท่าอะไรคะออกกำลังกายโย ออกกำลังกายไหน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 กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแต่ไหลกางแขนขึ้นและลงมือชูตรงหมุนไปรอบตัวหากว่าเรากำลังสบายจะปรบมือพันปรุบปรุบหากว่าเรากำลังสบายจะปรบมือพันปรุบปรุบหากว่าเรามีความสุขหมดเรื่องทุกข์อะไรทุกสิ่งมัวประวิ่งอะไรกันเราจะปรบมือพันเย่เย่ กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นบอกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นบอกไปมากางแขนขึ้นแล้วลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นแล้วลงมือชูตรงหมุนไปรอบตัว ปรงปรงปรงปงจึงจึงจึงปงจึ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 งปงปงจึงจึงจึงปงจึงปงปรงปรงปงจึงเย่เย่เย่